ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมา กะเพราแดง ย่าจะไม่แยก ตัดแล้วเสียบ ต้นนี้มัน แตกสาขาพุ่มแล้วย่าก็จะตัดยอดแล้วก็ เสียบปลูกขยายพันธุ์ ตัด ตัดให้ แต่งกิ่งแล้วเราก็เอากิ่งไว้เสียบ ขยายพันธุ์มันไง เราก็ต้องตัด สูงไปแล้ว เนี่ย อันนี้เราก็เสียบได้ เสียบก็เป็นแล้วกะเพราแดง ใบไม่ค่อยโตหรอกกะเพราแดงอ่ะ เพราะว่า ไม่เหมือนกะเพราแบบเขียวๆ เนี่ยแล้วย่าก็จะหา หากระถางมาใส่ดินปลูก เสียบเราก็ อย่าเอา เอาดินเปล่าๆ อย่าเอาดินขี้งัว ถ้าปนขี้งัวแล้วเขาจะไม่ขึ้น อืม ย่าก็จะแต่งกิ่งก่อน แต่งกิ่งอันนี้แล้วเราก็บำรุงใหม่ ให้เขางอกใหม่ แล้วเราก็ขยายพันธุ์ใหม่ เนี่ย อันเนี้ย เสียบไปเลยอย่างเงี้ย เอาสักหลายกระถางหน่อยหมดแล้ว ทำไว้สองสามกระถางแล้ว อืม ทีนี้เดี๋ยวเราก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไร เริ่มปลูกใหม่ไง อืม เพราะว่า ต้องต้องเรื่องอะถ้าตัดไม่ดีเขาก็จะไม่งอกขึ้นมา เราก็ต้อง ตกแต่งให้ดีหน่อย ก็เอาขึ้นมาเขาก็ออกดอกอีกออกเขาออกดอกเขาก็โทรมแล้ว ย่าก็เลยว่า มาตัดให้เขาแตกใหม่ แล้วเราก็ปลูกเอาวันนี้ปลูก ถ้าเราเอาใบกินก็ได้เอาก้านมาปลูก อืม เด็ดยอดไม่ไหวไง จะเด็ดดอกไม่ไหวดอกมันขึ้น อืม เดี๋ยวเราก็หมักดินไว้ละ หมักดินไว้ละเดี๋ยวก็เอาดิน เนี่ยแค่นี้พอละ อันนี้อีกก้านกันนะ อืม เอาดินใส่เอาขี้งัวใส่ ผสมไว้แล้วเนี่ย ขี้งัวยาวกำมาเลย ผสมไว้แล้วไง บำรุงเขาหน่อย อืม พอเราตัดแล้วเราต้องบำรุงเขา ทีนี้เราก็ หากระถางมาเสียบใหม่ แค่นี้พอละใส่ขี้งัวไปหน่อยเดียวพอ เนี่ยเดี๋ยวหากระป๋องมา เสียบใหม่ อันนี้ก็แฝนไว้ก่อน ได้กระถางมาแล้วสองใบ ก็ คงต้องเอาอีก จะเสียบไว้ก่อน เอาไว้พอ พอมันโตแล้วเราค่อย เสียบทั้งใบนี่แหละ เพราะว่าย่ายังไม่ได้ผัดกะเพรา อืม เป็นกะเพราแดงจะหอม เสียบ เสียบเยอะหน่อย เสียบไว้ก้านหน่อย อืม เอาทุกสองกระถางแค่นี้พอนะ เยอะเลยอะ เดี๋ยวพอเป็นแล้วเราค่อยไปย้ายใส่กระถางโต อืม เราต้องกดดินให้แน่นหน่อย เวลาเรา เวลาเราเราปลูกอ่ะ เราต้องกลบดินให้แน่น แล้วก็เป็นดินที่ไม่มีขี้งัว อืม เป็นดินที่ไม่มีขี้งัวที่มันแบบ แล้วก็ต้องเอาไว้ที่ร่มให้เขา ให้เขาออกรากก่อน สักเจ็ดวันน่ะ เอาไว้ที่ร่ม อย่าไปไว้ที่แดด เดี๋ยวก็เขาก็มีรากออกมา อืม ย่าใช้แบบนี้แหละ ถ้าปลูกเม็ดน่ะ อืม มันไม่ค่อยขึ้น ย่าก็เลย พอนั่นแล้วย่าก็หักกิ่ง อืม แต่เราต้องกดตรงหัวนี้ให้แน่น อืม อันนี้แกะใช้ได้แล้วเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวอันนี้ อันนี้ต้องหาดิน ดินเก่าๆนี่แหละ อืม ดินเก่านี่แหละ เอาอันนี้เหอะ ไว้แขวนที่ร่ม อืม คุยๆหน่อย ให้แบบเราทิ่มลงไปได้ไง อืม แค่นี้ อัน อันแรก ย่าก็ปักแบบนี้แหละ ย่าไม่ค่อยได้ใช้เม็ดหรอก ใช้เม็ดไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ย่าก็เลย ไม่ค่อยใช้เม็ด เอาสัก สามกระถางแล้วกัน อืม อีกกระถางนึงค่อย ดินเก่าที่เราปลูกเก่านี่แหละ เดี๋ยวพอออกรากแล้วเราค่อย ค่อยบำรุงขี้งัวบำรุงอะไร พอนั่นไปเรากดให้แน่นหน่อย โหระพาย่าก็ปลูกแบบนี้แหละ ใบกะเพราย่าก็ปลูกแบบนี้ คือหัก พอยาวว่าเราตกแต่งเราหักเราก็ เอามาใส่ดินแล้วเราก็กดให้แน่น เนี่ย มันก็ใช้ได้ เดี๋ยวเหลืออีกกระถาง แค่นี้ก็ใช้ได้ละ อืม วางข้างล่างก่อน เดี๋ยวเหลืออีก เหลืออีกหน่อยหนึ่งนี่ไง ได้อีกกระถางหนึ่งเดี๋ยวเอาหาดินก่อน หาดินใส่ อืม ได้อีกกระถางหนึ่งอ่ะ ไม่ต้องหาดินที่เราจะมาใส่ได้ แล้วไม่ดินขี้งัวไม่ได้ไง ต้องหาดินที่เป็น ดิน มีแต่ดินขี้งัว อันนี้ ได้ดินอันนี้ เป็น อันนี้ก็ใช้ได้ เพราะว่าพืชมันตา มันกินไปหมดแล้วไง เอาดินเนี้ยใส่ แล้วก็ปักลงไปได้สามกระถางพรุ่งนี้ ไปเดี๋ยวพอนั่นเขาก็แตกอีกที่ย่า ตัดไปเสียงคนลั่นไปหมดเลยอ่ะ อืม เพราะเย็นไง ย่าออกมาปลูกเย็นนะปลูกต้นไม้เราก็ทำแบบนี้ก็ต้องปลูกตอนเย็นน่ะ ในรถเลิศคนเสียงลั่นไปหมด อืม อืม พอเราเอาดินใส่แล้วก็กดให้แน่นหน่อย ย่าซื้อไอ้ คันไอ้คะน้ากับฟางตุ้ง มาเยอะเลยเมื่อวันก่อนย่าไปแล้วย่าซื้อมา เยอะเลยอ่ะ อืม ต้องกดแน่นๆมันถึงจะเป็น อืม อืมตะขาบ อืม ตะขาบไง เดี๋ยวย่าไม่กลัวมันหรอก ไม่ฆ่ามันด้วย อืมตะขาบอืม เด่นวิ่งตะขาบตัวเล็กอ่ะ อยู่ในกระป๋องดิน อืมแค่นี้พอละ ได้สามกระถาง อืม เดี๋ยวล้างมือน่ะ อืม ล้างมือหน่อย มือเปิด อันนี้ก็เป็นโหระพา นี่มี มันโตและย่าจะย้ายกระถางไง ย้ายลงเนี่ย เดี๋ยว ทำคลิปนี้ให้เสร็จสองอย่างไปเลยโอ้ มีไส้เดือนด้วย ที่ มีไส้เดือนอยู่ข้างก้นด้วยใส่ไปเลย รากเต็มเลย ใส่ไปโอ้ หลุมหลุมตื้นไปหน่อย อันนี้ใส่กระถางใหญ่ ทีนี้เราก็ใส่ดินได้ไอ้ใส่ขี้งัวได้ละ อันนี้เขาไม่ได้ใส่ขี้งัวไง เพราะย่าเอากิ่งมาปักไว้ ทีนี้ข้างๆเราก็ใส่ขี้งัวได้ละไอ้ที่ดินข้างล่างนี่คือขี้งัวละ ฟักขี้งัวก่อน ผสมดินไว้แล้วไง เนี่ย ทีนี้ ก็ใช้ได้แล้วนะ ทีนี้ก็บำรุงเขาได้แล้ว อันนี้โหระพา อืมโหระพา ก็ ปลูกให้เสร็จไปเลยแต่อันนี้ใส่ขี้งัวไม่ได้คือต้องไว้ที่ร่ม อันนี้ไว้ที่แดดได้แล้วโหระพาเนี่ย วันนี้ปลูกสองอย่างเลยทั้งใบกะเพราทั้งโหระพาอืมอืมดินร่วง ดินต้องซื้อเขาต้องเอาหมด อืม ก็เสร็จ อืม เสียงดังหน่อยอะ เสียงลั่นไปหมดเลย วันนี้ก็ ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ อืม วันนี้ ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ วันนี้ก็มาปลูกใบกะเพราโหระพา สวัสดีค่ะ